อ้วน ผมมันอ้วนมาก นะครับ มันอ้วนมากเลยผลแล้วก็หนามมันสั้นลงนะครับ
ยอดขายอันดับหนึ่ง คิวแพลนสูตร 2 สำหรับสวนปาล์มและพืชผล ช่วยการออกดอกและผสมเกสร ช่วยในการติดผล ช่วยยืดช่อ ยืดขั้ว เปิดตาดอก ดอกสมบูรณ์ ผสมติดง่าย บำรุงระบบรากพืชให้แข็งแรง ช่วยกระตุ้นให้พืชแตกตาดอก เร่งยอดอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มขนาด สร้างเนื้อ เพิ่มน้ำหนัก ยืด ขยาย ช่วยเร่งแป้ง สร้างน้ำตาล ให้พลังงานแก่พืช ช่วยให้ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยทำให้ต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา สดชื่น ฟื้นตัวได้เร็ว ปรับ pH ในดิน ขยายราก ปรับดินให้ดี พิสูจน์มาแล้ว ปาล์มกระเทยไม่ติดลูก ใช้อาหารพืช ติดลูกภายใน 3 เดือน ปาล์มขาดคอ ให้ผลปาล์มไม่เต็มที่ ใช้อาหารพืชแล้ว ช่วยทำให้ปาล์มเต็มคอได้จริง